สวัสดีค่ะ จีด้าซีพาตะลอนนะคะ วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมาที่วัดเชียงมั่นนะคะ วัดเชียงมั่นนี้นะคะ ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดนะคะในเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่มายาวนานเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยพระยาเมงรายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะซีก็เข้ามาอยู่ในวัดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูรอบๆกันเลยนะคะ
พระยาเม็งรายมหาราช พระองค์เป็นผู้ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ขึ้นมา ก่อนหน้านั้นมีการทำศึกสงครามกับเมืองลำพูน หรือว่าเมืองหริภุญชัย บ้านเมืองก็ถูกเผา ยกเว้นตำหนักที่ประดิษฐานของพระองค์นี้นะคะ ทำให้พระองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ท่านเป็นหินคอช หรือที่เราเรียกว่าหินจุยเจียนะคะ วัดนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของมงคล ซึ่งอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่ เป็นเวลา 727 ปีแล้วนะคะ นั่นก็คือพระแก้วขาวนั่นเองค่ะ ภายในวัดเก็บรักษาโบราณวัตถุที่สำคัญคือ พระเสตังคมณี หรือพระแก้วขาว สลักจากหินคอช สีขาวขุ่น หินเขี้ยวหนุมาน ศิลปะล้านนา พระยามังลายทรงอัญเชิญมาจากเมืองหริภุญชัย พระพุทธรูปศิลาสลักปางทรมานช้าง นาราคีรี ฝีมือสกุล ช่างปาละ พุทธศตวรรษที่ 13-14 และศิลาจารึกกล่าวถึงประวัติของวัดและเมืองเชียงใหม่ จารึกเมื่อพ.ศ. 2124 ในสมัยที่พระนางจามเทวีอยู่ที่เมืองละโว้และพระองค์ได้เดินทางมา และนำพระพุทธรูปที่สำคัญสององค์จากลพบุรีมาที่หริภุญชัยหรือลำพูน เป็นพระแก้วพระเสตังคมณี และอีกองค์หนึ่งคือแม่พระรอดของพวกเรานั่นเองค่ะ มาดูวิหารกันบ้างนะคะ เป็นวิหารหลวงที่มีความงดงาม ถูกออกแบบและสร้างสถาปัตยกรรมแบบล้านนา โดยภายในมีจิตรกรรมฝาผนัง เขียนสีทองบนผนังและสีแดง ถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติที่มีความน่าสนใจ นอกจากวิหารหลวงแล้ว ยังมีวิหารจตุรมุขเป็นวิหารเดิมของวัดด้วยนะคะ และอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะคะ เจดีย์ล้อมช้าง เป็นเจดีย์ที่สวยงามมากๆ สร้างตามแบบศิลปะล้านนา ตั้งอยู่ด้านหลังพระวิหารใหญ่ ฐานเจดีย์นี้มีช้างปูนปั้นจำนวน 16 เชือก ตั้งอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยม บนฐานประดับไปด้วยปูนปั้นรูปช้างครึ่งตัว โดยรอบ 15 เชือก ระหว่างช้างปูนปั้นแต่ละเชือกประดับไปด้วยเสาลายภาพหน้าตัดของสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะสุโขทัย ทางเดินเข้าศาลากลางน้ำมีพญานาคราช2ตัวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่เขาไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปชมนะคะ พวกเราเดินเล่นถ่ายรูปกันสักพัก ก็ได้เวลากลับแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็อิ่มบุญกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ล้านนาของไทยนะคะ วันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้ว จีด้าซีพาตะลอนต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย